จะได้สอบถามคณะผู้บริหาร และผู้รับผิดชอบแปรญัตติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหก
สัยเดี๋ยวผมจะตอบทีเดียวนะครับแต่ก็สงสัยเหมือน แบบไอ้
บัญญัติครับ ผมก็เข้าระเบียบวาระที่สอง เรื่อง สาม นายณัฐพงษ์วิโรจนวัฒน์ งบประมาณรายจ่ายได้ ซึ่งเป็น ฐานอำนาจ
สืบสืบมาทราบว่ากับอบตข้างเคียงก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่ดู
สัมปทาน ผมในที่ที่
พิจารณาโดยละเอียดและที่ประชุมสภาท้องถิ่นจะต้องกำหนดระยะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่ สี่สิบเก้า ญัตติ
น้ำเสียนะครับ ตามแผนของของจังหวัดเนี่ยต้องกำหนดให้ทุกท้อง
การแปรญัตติร่างข้อบัญญัติงบประมาณ จะกระทำได้โดยเฉพาะ
การตั้งนะครับการตั้งราคานะครับเป็นดังต่อไป
การที่สามครับที่ว่าพวกอุปกรณ์อะไรทดแทนสำหรับเปลี่ยนซ่อมเครื่องจักร
และสายที่เป็นสีแดงเข้าไปเนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่ในวงเงินงบประมาณ
บริเวณในหมู่บ้านสินทองธานีและหมู่บ้านภักดีนะครับ แล้วก็
ใช้ ในการสอดส่องดูแลใน
จะไม่มีการนำเสนอคำแปรญัตติ จาก
เรื่องงบประมาณแล้วก็ เรื่องความสำคัญของระบบ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช่ไหมคะ ซึ่งเรากำหนดจัดประเภทไว้
สอบถาม เจ้าของโครงการนะครับผมในฐานะกรรมการก็อยากจะ
งานห้องวงจรปิดนะครับก็คือหนึ่งระบบนะครับหนึ่งระบบหนึ่งห้อง
ตินะคะดิฉันรัตนาลาภธนาพงศ์นะคะผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวด
ล้อม ตามวรรคหนึ่ง ผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่น